สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจทำให้ผู้สูงอายุไม่สบายได้ง่าย วันนี้ idea Meesopha ก็มี 5 อาหารที่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานมาฝากกันค่ะ เริ่มจาก มันเทศญี่ปุ่น มันเทศจะอุดมไปด้วยสารอาหาร ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ช่วยต้านการอักเสบ ลดระดับน้ำตาลในเลือด และบำรุงสมอง นอกจากนี้ มันเทศยังมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา ทำให้ผู้สูงอายุมองเห็นได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่มีเส้นใยอาหารที่เรียกว่าพรีไบโอติก ซึ่งดีต่อลำไส้ ช่วยกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การกินถั่วลูกไก่เป็นประจำ จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดี และยังป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยกินถั่วชนิดนี้ แนะนำให้กินแต่น้อย ท้องจะได้ไม่อืดค่ะ อาหารอย่างที่ 3 บรอกโคลี ผักที่มีวิตามินซีสูง เทียบเท่ากับส้ม วิตามินซีจะช่วยให้เซลล์ต่างๆทำงานได้ดีขึ้น ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ยิ่งอากาศหนาว การกินวิตามินซีก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัส และป้องกันหวัด การกินผักและผลไม้ในทุกวัน ก็จะทำให้เราได้รับวิตามินที่เพียงพอแล้วล่ะค่ะ มาถึงอาหารอย่างที่ 4 เป็นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่จะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารและพรีไบโอติก และยังมีสารอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยป้องกันแบคทีเรีย และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่าย และการกินหอมหัวใหญ่เป็นประจำ จะช่วยป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วยค่ะ และอาหารอย่างสุดท้ายคือแอปเปิล แอปเปิลจะอุดมไปด้วยวิตามินซี โพแทสเซียม และมีใยอาหารที่สูงมากๆ นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เราห่างไกลจากอาการเจ็บป่วยค่ะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่หาซื้อได้ตลอดทั้งปี แต่ก่อนกินแอปเปิลทุกครั้ง ก็ควรล้างสารเคลือบผิวให้สะอาดก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับอาหารที่ช่วยเสริมภูมิต้านทาน และถ้าอยากมีร่างกายที่แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยในทุกๆวัน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตาม และขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ